ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุขคนเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวสุดาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิไปฉีดวัคซีนพี่น้องเอ้ย ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะการฉีดวัคซีนเนาะบรรยากาศการฉีดวัคซีนว่าสิเป็นแบบไรเนาะไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ก็กำลังออกจากหมู่บ้านบ่าวสุดาเนาะพี่น้อง
ไผ
รถไถคันนั้นก็สิไปฉีดวัคซีนคือกัน บรรยากาศ รถไถคันนั้นก็สิไปฉีดวัคซีนคือกันพี่น้อง รถไถคันข้างหน้าเนาะ ก็สิไปฉีดวัคซีนคือกัน กำลังออกจาก หมู่บ้านพี่น้องเอ้ย กำลังออกจากบ้านบ่าวสุดาเนาะ
ยูทูบคนกำลังเอาออกจากในบ้าน
นี่พี่น้องเขาก็ฮอดบ้าน ต่างลางแล้วเนาะพี่น้องเขาก็สิจอดจอดรถไถไว้นี่เนาะ ก็สิข้ามไปพุ่นแหละพี่น้องข้ามไปภาคนาคามเนาะไปฉีดอยู่บ้านนาคามเนาะอยู่สุขศาลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นทีมงานของเฮามาฉีดยาเนาะบ้านเดียวกันนะพี่น้องงานเบิดแล้วนี่ นี่เฮาก็ข้ามมาฝั่งนาคามเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิย่างไปเนาะย่างไปสุขศาลา ทีมงาน บ้านบ่าวสุดาเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นบรรยากาศทางด้านนอกเนาะพี่น้องคนก็หลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คนหลายดีมื้อนี้ ยังมาถึงเบิดเลยพุ่น ยังมาเรื่อยๆอยู่เนาะ นี่สิเป็นบรรยากาศทางด้านนอกเนาะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางด้านในเลยเนาะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศทางด้านในเนาะพี่น้องเนาะก็สิบ่ได้ ถ่ายไกลๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าคนหลายเนาะเพิ่นบ่ให้เข้าใกล้กันเนาะพี่น้อง ด้านในเนาะพี่น้อง นี่กำลังซักให้ผู้เพิ่นมาก่อนเนาะพี่น้อง บ่าวสุดามาน้ำดังก็สิได้ซักน้ำดังตามคิวแหละเนาะพี่น้องไปมาก่อนก็ซักก่อนเนาะ ก็ตอนบ่าวสุดาซักก็สิบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อเพราะว่า มันคนหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าต้องข่าวซักข่าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ต้อง ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องเนาะ น้องบ่าวสุดาก็ซักแล้วเรียบร้อยเนาะก็สิได้ใบ นี่มาเนาะพี่น้องใบซักยาแล้วเนาะพี่น้อง ก็ยังอีก เข็มหนึ่งพี่น้องเฮาก็ซักเข็มแรกเนาะ ก็ซักเข็มแรกก็ยังอีกเข็มหนึ่งก็ วันที่ ห้าพุ่นแหละพี่น้องวันที่ห้าสิ้น เดือนนี้แหละเนาะ เพิ่นก็สินัดไปซักอีกเข็มหนึ่งเนาะพี่น้องกับ ซักอีกเข็มหนึ่งก็ จบเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาก็เข็มแรก เฮาก็สิได้ใบนี้มาเนาะใบซักยาเนาะพี่น้อง ก็โอเคพี่น้องบ่าวสุดาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง บ่าวสุดาขอตัวเมื่อก่อนเนาะพี่น้อง บ่าวสุดาขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสุดาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย